เมื่อเป็นไขมันความดันเบาหวานมานานนะคะเราไม่ได้เช็คค่าไตเนี่ยพอมาเช็คทีนึงเนี่ยก็หลายท่านเลยอาจจะเจอว่าไตเสื่อมไปที่ระยะ สาม บี ระยะ สี่ กันแล้ว สาม ขั้นตอนค่ะตรวจเลือดเจอภาวะไตเสื่อมระยะ สาม บี ต้องทำอย่างไรหนึ่งเลยค่ะต้องทำความเข้าใจของระยะของโรคไตก่อนนะคะมีทั้งหมด ห้า ระยะค่ะถ้าวันนี้ตรวจแล้วเจอภาวะไตเสื่อมระยะ สาม บี นั่นหมายถึงเราเนี่ยไตเสื่อมเข้าสู่ระยะท้ายๆแล้วต้องคุมอาหารอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อไม่ให้ไตเสื่อมลงไปที่ระยะ สี่ ซึ่งจะทำให้อัตราการกรองของไตเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ค่ะการคุมอาหารให้ถูกต้องสำคัญมาก โดยเฉพาะท่านที่ระยะ สาม บี ขึ้นไปนะคะต้องทำความเข้าใจเรื่องของการคุมอาหารตามระยะโรคไตและตามผลเลือด สำหรับนี้นะคะนี่จะใช้คู่มือเล่มนี้ค่ะในการดูแลผู้ป่วยโรคไตซึ่งวิธีการคุมอาหารก็ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่านี่เขามีตารางมาให้แล้วนะคะว่าเราควรที่จะทานอะไรในปริมาณเท่าไหร่ต่อวัน สาม ค่ะควบคุมค่าไขมันความดันเบาหวานเนี่ยให้เหมาะสมและหมั่นตรวจเช็คค่าเลือดอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะแนะนำตรวจทุกเดือนเพื่อให้คุณสามารถควบคุมอาหารได้อย่างถูกต้องสำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อคู่มือเล่มนี้นะคะกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ
ถ้าคุณมีปัญหาน้ำตาลเกินความดันสูงมีภาวะโรคหัวใจ ไม่อยากฟอกไต กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อรับข้อมูลสุขภาพพร้อมทางออกไม่ใช้ยา